ต้นซิลเวอร์โอ๊ก เมื่อเราปลูกได้ เรียบร้อยแล้ว ช่วงแรกๆการดูแล จำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อย่างต้นนี้ปลูกได้เมื่อ สองเดือนแล้วครับ เราจะเห็นว่า เสน่ห์ของซิลเวอร์โอ๊กสวยงามมากเราต้องมาดูว่าเมื่อ ตอนที่เราปลูกก็ต้องมีไม้ค้ำไม้เป็นไม้พี่เลี้ยงครับอันนี้นะครับไม้พี่เลี้ยง เรามีไม้พี่เลี้ยงแล้วก็ระยะหนึ่งเราก็มาแก้ไม้พี่เลี้ยงออกแล้วก็ปรับปรุงใหม่แล้วก็ต้นซิลเวอร์โอ๊กก็จะมีการแตกครับแตก แตก ที่ใต้โคนขึ้นมาเลยด้วยนะครับลักษณะนี้นี่เราได้ใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อต้นไม้แข็งแรงขึ้นเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแล้วทิ้งไว้ ระยะหนึ่งประมาณสิบห้าวันนะครับซิลเวอร์โอ๊กก็จะมี แตกขึ้นตามลำต้นต่างๆนะครับกิ่งต่างๆที่แตกขึ้นอย่างนี้นะครับเราต้องการให้ ยอดนี้เติบโตขึ้น เราจึงจำเป็นจะต้อง มีการตัดแต่งครับ ท่านผู้ชมมีการตัดแต่ง ตอนนี้นะครับเราต้องมีการตัดแต่งนะครับเราจะเห็นว่า เราจะตัดแต่งกิ่งนี้ออกไป ครับ ตัดแต่งกิ่งนี้ออกไปเพื่อ ต้องการที่จะให้ต้นเนี้ย แข็งแรงขึ้น ครับเราต้อง เราจำเป็นจะต้องดูแลแล้วก็ตัดออกครับ ตัดกิ่งเหล่านี้ออกนะครับ ตัดออกเพื่อจะให้ ลำต้น ของ ต้นซิลเวอร์โอ๊กนี่ดูสวยงาม นำออกให้หมดครับ นี่เราจะเห็นว่าตอนนี้ต้นต้น ก็จะสวยงามเราก็จะ นำ กิ่งที่ตัดออกนะครับหรือว่า หน่อต่างที่ งอกขึ้นนะครับ นี่ ก็มาเก็บมาใส่ไว้ในใน ในถุงพลาสติกนี้นะครับเพื่อจะนำเอาไป ออกนอกพื้นที่เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ให้เป็นอย่างนี้นะครับอยู่ที่โคนต้นนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดเชื้อราได้ครับ ก่อให้เกิดเชื้อราได้เราจึงจำเป็นต้องดูดูแลแล้วก็อย่างใกล้ชิดในช่วงแรกช่วงที่ต้นไม้ยัง ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากนะครับ แล้วก็นี่เราก็ต้องเอาออกครับ เอาออก ออกครับตกแต่งนี่นี่ออกนะครับ นี่คือคือเป็นฟางที่เราได้เอามาใส่ตอนที่ปลูกไปด้วยแล้วก็ แล้วก็เอาฟางช่วยเก็บใต้โคนหน่อยนะครับ พรวนดินใต้โคนนิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วยกัน ต้นไม้ก็จะสวยขึ้นเราจะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจะเป็นต้นไม้ต้นเดียวแล้วครับต้นไม้ต้นเดียวแล้วจากนั้นเราก็จะได้นำเอาไม้ กิ่งใหม่มาใส่นะครับเอาเอาไม้ มา แต่งพุ่มให้ต้นนี้เป็นต้นตรงครับดัดให้ต้นตรงขึ้นนะครับให้ต้นตรงครับเหมือนกับต้นทั่วๆไปที่เราได้ดัดแล้วครับอย่างนี้ต้นก็จะตรงครับช่วงต้นตรงก็ต้องมีการใช้เชือกมาเป็น ตัวช่วยครับให้อีกให้ต้นตรงแล้วก็ดูสวยงาม ดูว่าไม้ก็จะแข็งแรง ก็จะดูว่าลำต้นก็จะตรง ช่วยดัดแต่งหลังลำต้นนะครับ ไม้ก็จะสวยงามขึ้น ครับต้นนี้ก็ ตัดแต่งให้สวยขึ้นเลยครับลำต้นก็จะดูสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ก็จะดูสวยขึ้นครับสวยขึ้นดูแล้วก็จะมีความสวยงามนี่แหละการเลี้ยงดู ระยะแรกครับ